สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแชร์หวยเด็ดครับ มื้อนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ครับพี่น้องผม คลิปนี้ผมกะสินำพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขหวยฮานอยลาวสตาร์ของแอดแม่น้ำหนึ่งอีกคือเก่าและเหมือนเดิมครับ ก่อนสิไปรับชมตัวเลขครับ ผมกะขอกำลังใจจากพี่น้อง ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อผมสิได้หาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปครับ ถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับ ทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับพี่น้องผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะพี่น้องครับ เฮามาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางชุดแรกกันครับ ชุดนี้เป็นลาวสตาร์ครับพี่น้องผม งวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 มื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด 4 กับ 7 ฟัน 7 ครับพี่น้องผม วิ่งรูด 4 กับ 7 ฟัน 7 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นๆ ครับ 47 41 เน้นๆ 47 กับ 41 เด้อพี่น้องเด้อ เจาะ 2 ตัวครับพี่น้องครับ 71 15 75 54 แล้วก็ 77 ครับพี่น้องผม นี่คือเจาะ 2 ตัวของแม่น้ำหนึ่งลาวสตาร์ในมื้อนี้ครับ เอาเห็นชอบตรงกันกะบันทึกเซฟไว้ จวดจาดฟาดบึ้มกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ แล้วก็ข้ามมาเบิ่งแนวทางชุดนี้ครับ ฮานอยมัดรวมครับพี่น้องผม งวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ครับ มื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด 6 กับ 0 ฟัน 0 ครับพี่น้องผม วิ่งรูด 6 กับ 0 ฟัน 0 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นๆ ครับ 60 63 เน้นๆ 60 กับ 63 ครับพี่น้องครับ เจาะ 2 ตัวครับ 03 34 40 64 ครับพี่น้อง กันครับ ตัวกันแม่น้ำหนึ่งให้ 075 แล้วก็ 55 ครับผม กัน 075 55 แอดแม่น้ำหนึ่ง นี่คือแนวทางน้อยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งครับพี่น้องผม เอาเห็นชอบตรงกันกะจวดจาดฟาดบึ้มพี่หน้าเบิงเด้อพี่น้องเด้อ มักจังค่อยเอา บ่มักกะปล่อยผ่านครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งครับ ที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานๆ ปังๆ กับตัวเลขในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ปูนปูน